สวัสดีครับน้องๆ และผู้ที่สนใจทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About Math by Kornny นะครับ วันนี้ EP 18 ผมจะมาสอนเรื่อง Principle of Inclusion Exclusion ในวิชา Combinatorics นะครับผม ก็ทฤษฎีบทหลักการเคลื่อนเข้าและตัดออก ก็คือให้ A1 ถึง AM เป็นเซตจำกัด เราจะได้ว่าขนาดของ A1 union A2 ถึง AM จะเข้ากับตรงนี้นะครับผม ซึ่งก็คือผลรวมของขนาดของ AI ลบกับผลรวมของขนาด AI กับ A intersect AJ แล้วก็บวกอันนี้สลับไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีพิสูจน์นะครับ เราจะให้ x เป็นสมาชิกของ A1 union A2 union ถึง AM แล้วก็มีจำนวน i ที่ x อยู่ใน AI เท่ากับ k ซึ่งมากกว่า 0 เพราะว่า x อยู่ใน union นะครับผมของอันนี้ จะได้ว่า x ถูกนับ กี่ครั้ง ก็คือตรงนี้เราจะนับ x ไป k เลือก 1 ครั้งก็คือ k เลือก 1 ลบกับอันนี้ก็ k เลือก 2 เพราะว่าตรงนี้ มันคือเราเลือกมา 2 เซตที่อยู่ในที่ x อยู่ใน A ของอันนั้น ซึ่งเรามีแค่ k แล้วก็เลือกมา 2 บวก k เลือก 3 แล้วก็ลบไปเรื่อยๆ ซึ่งสลับกัน เพราะฉะนั้นจากทฤษฎีบททวินามก็จะได้ว่าอันนี้เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้น ทุก x มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันที่มันอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า เราจะได้ข้อสรุปตามต้องการ แล้วก็เป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งเราก็จะมาลองใช้กับโจทย์ตัวอย่างข้อนี้ดูนะครับผม ก็คือมีสิ่งของที่แตกต่างกัน 10 สิ่งนำไปแจกให้เด็ก 4 คน โดยที่เด็กแต่ละคนต้องได้ของอย่างน้อย 1 สิ่ง แล้วจะมีวิธีแจกต่างกันกี่วิธีในการแจกนะครับผม ซึ่งเราก็สามารถใช้ principle of inclusion exclusion หรือที่หลักการเพิ่มเข้าตัดออกได้แบบตรงๆนะครับผม ก็คือพิสูจน์ ก็จะคิดว่าให้ U เป็นเซตของการแจกทั้งหมด ก็คือไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ SI เป็นเซต ของ การแจก ที่ คนที่ I ไม่ได้ของ ซึ่งเราต้องการ คำตอบ ก็คือขนาดของ S1 complement ของ S1 กับ S2 กับ S3 กับ S4 มา intersect กัน ก็คือคนที่ 1 2 3 4 ต้องได้ของทั้งหมด ซึ่งจะเท่ากับ ขนาดของ universe ขนาดของ U ลบกับ ขนาดของ S1 union S2 union S3 union S4 ซึ่งมันจะได้เป็น ขนาด universe คือ 4 ยกกำลัง 10 เพราะว่ามี 4 คน แล้วก็มีของ 10 ชิ้น ก็เอาไปแจกทีละชิ้นได้ 4 ยกกำลัง 10 ลบกับ อันนี้ ซึ่ง มันก็จะได้เท่านี้จากหลักการเพิ่มเข้าตัดออก เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถคำนวณได้ว่า 4 ยกกำลัง 10 ลบกับถ้าคนที่ i ไม่ได้ของ i จะเป็นอะไรก็ได้ มันก็จะได้ 3 ยกกำลัง 10 เพราะว่าเหลือ 3 คนที่จะได้ของ แล้วมี 4 วิธีเพราะมันมี 4 ก้อนก็4คูณ3ยกกำลัง 10 บวกกับ อันนี้ถ้ามี 2 คนไม่ได้ของก็จะเหลือ2กำลัง 10 แต่มี 6 วิธี เพราะว่านี้มี 6 ก้อนหรือ 4 เลือก 2 ลบกับ 4คูณ1ยกกำลัง 10 แล้วก็ข้อสุดท้ายไม่มี ซึ่งพอคำนวณออกมาแล้วก็จะได้ 818520 วิธีนะครับผม ก็เสร็จที่เรียบร้อย ก็จะมาดูข้อสุดท้ายกันนะครับผมเป็นข้อที่ challenging เล็กน้อย ก็คือ ให้จำนวนเต็มบวก n เป็นจำนวน square free ก็ต่อเมื่อไม่มีจำนวนเต็มบวก d มากกว่า 1 ที่ d ยกกำลัง2หารด้วย n ลงตัว จงพิสูจน์ว่ามีจำนวนเต็มบวก n ที่สำหรับทุกจำนวนเต็ม n มากกว่า n ใหญ่ มีจำนวนเต็ม square free ที่มีค่าอย่างมาก n อย่างน้อย n ส่วน2จำนวน ก็เหลือครึ่งหนึ่งนะครับผม พิสูจน์นะครับ ก็จะให้ U เป็นเซตของ 1 2 ถึง n แล้วก็ SP เข้ากับเซตของ P เซตของจำนวนเต็มที่อยู่ใน U แล้วก็ P ยกกำลังสองหารด้วย k ลงตัว เมื่อ P เป็นจำนวนเฉพาะ เราจะได้ว่าจำนวนของจำนวน square free ที่น้อยกว่าเท่ากับ n ก็จะได้เข้ากับจำนวนวิธีเข้ากับขนาดของเซตของ S2 complement S3 complement ซึ่งมันก็คือการเอา SP complement มา intersect กัน ซึ่งก็เท่ากับขนาด universe ลบกับ S2 S3 S2 union S3 union S5 union ไปเรื่อยๆ ซึ่งจะเข้ากับ universe คือ n ลบกับ ซิกมาของ n ส่วน p ยกกำลังสองเพราะว่าขนาดของ sp คือปัดลง n ส่วน p กำลังสองบวกกับซิกมาของปัดลง n ส่วน p 1กำลังสอง p 2กำลังสองเมื่อ p1 กับ p2 เป็นจำนวนเฉพาะที่แตกต่างกัน แล้วก็ลบไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามันจะเท่ากับ n ลบซิกมา n ส่วน p ยกกำลังสองบวกซิกมาของ n ส่วน p กำลังสอง q กำลังสองลบ1ซึ่งเราก็จะเพิ่มเงื่อนไขหนึ่งมาเพื่อให้มันดี เพราะว่าถ้าไอ้ก้อนนี้มันเป็นศูนย์เราก็จะไม่ต้องคิดมันได้ ก็จะได้ว่าอันนี้เป็นตัวนี้ แล้วก็ p นี่เป็น p1 กับ p2 p1 p2 น้อยกว่าเท่ากับ root n เพราะว่าถ้ามันมากกว่าไอ้ก้อนนี้จะเป็นศูนย์เพราะเราไม่ต้องคิดมัน แล้วก็ลบไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะได้เท่ากับ n ลบซิกมา n ส่วน p กำลังสอง บวกซิกมา n ส่วน p กำลังสอง p 2กำลังสอง แล้วก็ลบไปเรื่อยๆ แล้วก็ลบ1ตรงนี้ พอมารวมกันแล้ว เนื่องว่าตัวส่วนถ้าไม่พิจารณากำลังสองจะต้องน้อยกว่าเท่ากับ root n เพราะฉะนั้นก็จะลบได้แค่ root n ซึ่งมันจะเท่ากับ n คูณผลคูณของ prime 1ลบ1ส่วน p ยกกำลังสอง ลบ root n ซึ่งมันเท่ากันเพราะว่าเราสามารถกระจายมันได้ มันก็จะเท่ากับ แต่นี่จะเป็นขั้นที่ tricky เล็กน้อยนะครับผมก็คือ เราจะพิจารณาก้อนนี้ ซึ่งเราจะสามารถใช้ แบบนี้นะครับผมก็จะรูปก่อน เป็น p กำลังสองลบ1ส่วน p ยกกำลังสอง ซึ่งก็คือ1ส่วน p กำลังสองส่วน p กำลังสองลบ1ก็คือ1ส่วน1 1ส่วน1ลบ1ส่วน p กำลังสองก็จะเท่ากับ อันนี้ก็ใช้เป็น geometric series หรือว่า ลำดับเลขาคณิตก็จะเป็น1บวก1ส่วน p กำลังสองบวก1ส่วน p กำลัง4บวกไปเรื่อยๆซึ่งพอกระจายแล้ว มันก็จะได้เท่ากับ1ส่วน ซิกมา n เท่ากับ1ถึง infinity ของ1ส่วน n ยกกำลังสอง ซึ่งพี่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า ทุกๆ n กำลังสองเราจะสามารถหาก้อนเหล่านี้ได้แค่ก้อนค่าเดียว มาคูณกันได้ เพราะฉะนั้น ไอ้ก้อนนี้ มันก็จะมากกว่าเท่ากับ1ส่วน1ส่วน4แล้วเราจะเห็นว่าไอ้ก้อนนี้ มันเข้ากับ1ส่วน4บวกซิกมา n เท่ากับ2ถึง infinity ของ1ส่วน n ยกกำลังสอง 1บวก1ส่วน4บวกนี้ n เท่ากับ3ถึง infinity แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมากกว่าเท่ากับ a ก็จะน้อยกว่าเท่ากับ1บวก1ส่วน4บวกซิกมา ของ1ส่วน n คูณ n ลบ1 n เท่ากับ3ถึง infinity ซึ่งก็คือ telescopic ก็จะได้เท่ากับ1บวก1ส่วน4บวก ซิกมา n เท่ากับ3ถึง infinity ของ1ส่วน n ลบ1ลบ1ส่วน n ก็จะได้เท่ากับ1บวก1ส่วน4บวก1ส่วน2เข้ากับ7ส่วน8เอ้ย7ส่วน4นะครับผม เพราะฉะนั้น อันนี้ ก็จะได้มากกว่าเท่ากับ ซิกมา p ไอผลคูณ p prime เนี่ย มันคือ ก้อนนี้แล้วส่วนกับก้อนนี้ มันก็จะมากกว่าเท่ากับ4ส่วน7ก็คือส่วนกลับของอันนี้4ส่วน7 n ลบ root n ซึ่งยังไงก็มากกว่า n ส่วน2เมื่อ n มากกว่า196ซึ่งลองไปไล่ได้ว่ามันเป็นจริง เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ตามต้องการ แล้วก็จะจบท้ายด้วย fact อันหนึ่งนะครับผมว่า สามารถไป search หาได้ มีโจทย์ข้อหนึ่งเป็น Bessel problem ก็คือให้หาค่าจริงๆ ของ ก้อนที่ผมเพิ่งบอกไปก็คือ sigma n เท่ากับ1ถึง infinity ของ1ส่วน n ยกกำลังสอง ซึ่งเราลองไป search หาได้ มันก็จะได้เท่ากับพายยกกำลังสองส่วน6นะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถ search ได้ในวิกิพีเดียนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปหน้าผมจะมาต่อเรื่องทฤษฎีบทของเชวาและเมเนลอส ในวิชาเรขาคณิตนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ และผู้รับชมไม่มากก็น้อย น้องๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ช่องนี้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ